สวัสดีครับ Tiger Mop มหัศจรรย์นะครับแอดมินเพจ Tiger Mop นะครับวันนี้จะส่งลูกค้าให้กับลูกค้าในระบบ Tiger Mop Online นะครับ อันนี้เป็นลูกค้าที่อยู่พื้นที่ใน ภาคอีสานนะครับ อันนี้ส่งไปที่อำเภอขุขันธ์นะครับ จังหวัด ศรีสะเกษนะครับ สินค้าจะส่งถึงบ้านนะครับผมสำหรับลูกค้าที่อยู่ภาคอีสานนะครับ ไม่ว่าเป็นจังหวัดใกล้เคียงนะครับศรีสะเกษขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคาม ยโสธรร้อยเอ็ดนะครับ อุดรธานีทักมาสอบถามกันได้นะครับ ว่าสินค้าเราเป็นแบบไหนยังไง ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ เป็นม็อบถูแห้งนะครับ โดยที่เวลาทำความสะอาดบ้านเราไม่ต้องใช้น้ำในการทำความสะอาดพื้นนะครับ ใช้แบบถูแห้งไปเลยนะครับผมไงก็ลองมาสอบถามกันดูได้นะครับ ว่าสินค้าเป็นยังไงนะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งวันนี้นะครับ จัดส่งให้ถึงบ้านนะครับ รอรับอยู่ที่บ้านเลยนะครับ โดยระบบของไปรษณีย์ไทยนะครับ จะส่งวันนี้ สินค้าน่าจะถึงพรุ่งนี้นะครับ ถึงพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็เช็คติดตามลูกค้าให้ตลอดนะครับ ยังไงโทรมาสอบถามกันได้นะครับ จาก Tiger Mop Online ครับ แอดมินเพจ Tiger Mop ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ